ก้อย
เสื้อ
จับเป็ดได้พี่ให้ตัวละร้อย
ขอมากกว่าร้อยได้ปะ
ร้อยห้าสิบ
โอเค
จับเป็ดอุ้มนะให้ตัวละร้อยห้าสิบ สวัสดีครับตอนนี้พี่นนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับผม
สวัสดีค่ะอยู่กับก้อยไปเรื่อยเปื่อยค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
นนท์มันเป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดรู้ป่ะ
เรา ทำไม
จังหวัดนนทบุรี
อะ อ๋อนนทบุรี
เออ ช่างมันเถอะปกติเวลาวันหยุดของพวกเราจะไปเที่ยวไหนคาเฟ่กรุงเทพ
ไปกรุงเทพสวนจตุจักรไป
ปริมณฑลแต่คือรอบนี้อยากจะลองออกต่างจังหวัดบ้างก็เลยมาที่ลพบุรีแล้วพอดีพี่นนท์
มาไกลหน่อย
search พอดีอยากทำคลิปเกี่ยวกับกุ้งมากกุ้งก้ามแดงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราเจอชุมชนที่นี่ครับผมชุมชนหมู่บ้านมหาสอนอยู่ตำบลเอ้ยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีดูให้อยากจะมาถ่ายทำเกี่ยวกับกุ้งและก็ที่นี่มันไม่ได้มีเฉพาะแค่กุ้งนะครับอืม
ใช่ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามี ผู้นำชุมชนจะพาเราไปท่องเที่ยวแล้วก็พาไปแนะนำสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยเพราะปกติเราแบบเออหาข้อมูลเองเนาะเพื่อที่จะแบบว่ามาบอกทุกคน
ใช่ อ่าฮะ อ่า
แต่วันนี้เรามีผู้นำชุมชนซึ่ง
ได้
เรียกนี่ไง
เขามาแล้ว
ผู้นำชุมชนชวนเราทานข้าวละ
ใช่ เดี๋ยวสวัสดีพี่ขวัญก่อนครับไหนๆมากันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาถึงปั๊บโอ้โหพี่ขวัญจัดอาหารสำรับเรียบร้อย
เตรียมอาหารไว้ให้แล้วบ้านๆเรา
บ้านๆเลยใช่ไหมครับผมพี่ก้อย
หนูชอบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์พี่นนท์ว่าโต๊ะสูงไปหรือหรือหรือตัวไอเตี้ยเอง
หืม นี่ดูพี่อะปกติ ใช่ไหมพี่ปกติ <laughs> เหมือนเหมือนเด็กอะ
ใช่
อยู่นนท์อยู่กรุงเทพอะได้ทานบ้างไหมปลาตะเพียนอะไข่ปลาตะเพียนอะ
ไม่ไม่แทบจะไม่เพราะหาทานยากเนาะ
และเคยไหม
ก็เคยไงพี่นนท์พาไปกิน
ไปทุกชุมชนนะครับที่พี่นนท์ไปนะ มีไข่เจียวทุกชุมชนเป็นอาหารไทยบ้านๆเมนูพื้นบ้านคุณลุงครับสวัสดีครับ
คุณลุงค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกรถอีแต๊กหรือรถอีแตนครับ
ถามหน่อยนะคะ
มันอีแตนครับ
อีแตนและอี
อีแตนนะแล้วอีแต๊กเป็นยังไง
อีแท็กเป็นยังไงคะเป็น
แตกมัน มันคล้ายๆโป่งอ่ะมันก็ดังเวลาติดมันแตกแตกแตกเหมือนในมือหมุน
แล้วอันนี้มันร้องอะไรแตนแตนเหรอคะ
อ๋อ <laughs> ใช่
ก็แบบว่าเดือดบันเราเนี่ย
อีแท็กอีแตน
ใช่โอ้ลุงเปียกบริการท่องเที่ยวนะครับ อ๋อไม่มีเลยครับน้ำมันหมดครับ
อ่ะไปค่ะลงค่ะ
เข็น
ไม่ใช่ถึงนะคะไปเข็น
ก้อยจับเป็ดได้พี่ให้ตัวละร้อย
ขอมากกว่าร้อยได้ปะ
ร้อยห้าสิบ
โอเค
จับเป็ดอุ้มนะให้ตัวละร้อยห้าสิบ
เป็ดกัดปะคะ
ไม่กัดไม่กัดอ่ะไปเอาดิ เวลาได้ออกมาชนบทนะครับก็จะรู้สึกแบบว่า ชื่นใจอะไรนี่เป็ดมันกลัวเราอ่ะ นี่ก็คือนี่ไข่เฮ้ยไข่ ไม่ทำไมไข่เป็นอย่างนี้อ่ะ ก้อย ก้อยดูไข่
เฮ้ยอันนี้คือจะคลอดแล้วปะ
ไม่ใช่จะคลอดน้องเขาเพิ่งไข่
คิดถึงตอนแรกที่ไข่เป็ดออกมามันไม่ได้แข็งเลย
อ่า
มันออกมาแข็งข้างนอก
อ๋อคือไว้สักประมาณสักพักหนึ่งมันก็จะแข็งเองใช่ไหมคะ
ใช่แป๊บนึงมันถึงจะแข็งถ้าออกมาแบบปึ๊ดใหม่ๆเลยมันจะนิ่มกว่า
มันนิ่มมาก่อน อ๋อพอเวลามาเจออากาศแห้งๆอะไรมันก็จะแข็งเขากินอะไรอะเศษอาหารในนาข้าว
อ่า ใช่ ก็ทั้งเปลือกหอย หอยเชอรี่
หอย
หอย
ที่เกษตร
เชอรี่
เชอรี่
เกษตรกรไม่ชอบ เพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยมันมากินเวลาที่หว่านข้าวไปใหม่เนี่ยมันจะมากินต้นข้าว
อ๋อ
เหมือนเป็นตัวทำลายล้าง
อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกศัตรูพืช
มากินข้าว
ใช่ศัตรูพืช
อืม
อ่าศัตรูพืชแล้วก็กินพวกข้าวดีดข้าวดีดหมายถึงข้าวคนละพันธุ์
ค่ะ
ครับ
ข้าวคนละพันธุ์ก็
เป็ดกิน
อ่าเป็ดกินได้
อ๋อแต่ต้องปล่อยตอนที่แบบว่าเกี่ยวข้าวแล้วเหรอครับ
ใช่ครับมันก็เลย ใช่
อันนี้ถามหน่อยค่ะช่วงเวลาที่ปล่อยน้องคือปล่อยทุก
อ๋อ
เช้า
วันไหมหรือว่าเช้าจนถึงกี่โมงคะ
เช้าเช้าจนถึงเย็นห้าโมงเย็น
อ๋อ
อ๋อทั้งวันเลย
ห้าหกโมงเย็น
บุฟเฟ่
ก็อ่าปล่อยเลยก็ทีนี้มันก็จะได้เขาเรียกสมประโยชน์สองส่วน
ครับ
ชาวนาเองก็ได้เรื่องของกำจัดวัชพืชในนาข้าวของตัวเองส่วนคนเลี้ยงเป็ดเองก็ลดต้นทุนเรื่องของอาหารเป็ดเสร็จปุ๊บพอตอนเย็นปุ๊บเขาก็จะเอามาเนี่ยเอาข้าวเล้านี้
อ๋อ
จะไล่ไล่ต้อนมาเขาจะเป่านกหวีดปี๊ดแล้วมันก็จะเดินตาม
เขามาเลยเหรอคะ
ปนหวีด
ใช่
เหรอครับ
ตอนเย็นน่ะจะเดินเดินเข้าเล้านี้แล้วเขาก็ปิดพอปิดเสร็จปุ๊บตอนเช้าเขาก็จะไข่อยู่นี้
ค่ะ
พอไข่เสร็จปุ๊บเขาก็จะปล่อยตอนประมาณสักตีห้าครึ่งหก
อ๋อ
อ๋อปล่อยมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
โมง ก็อ่าปล่อยให้มากินอ่ามัน
แล้วกลางวันเขาไข่ไหมฮะในนั้น
มีบ้างแต่น้อยน้อยกว่าที่ตอน
อ๋อมีบ้าง
ก็
เช้าเขาจะไข่ช่วงช่วงเช้าเช้ามืด
ช่วงเช้า
ค่ะ
ตีสี่ตีสาม
ปล่อยอย่างนี้มันจะมีหนีเที่ยวไหมครับ
น้อยโอกาสน้อย
เพราะเพราะเป็ดอยู่เป็นฝูงใช่ไหม
เป็นใช่ครับมันจะเป็นฝูงแล้วมันก็จะตามตามกันสังเกตดูมันก็จะตามตามอ่า
เป็ดไข่ต้องเป็นตัวเมีย
จริงๆแล้วต้องมีถ้าเป็น ต้องมีตัวผู้ผสมด้วย
เอ้าเหรอ
ใช่ถ้าเกิดไม่มีตัวผู้ผสมหรือไม่มีการทับกันเนี่ยเขาไม่ไข่
อ่า
แต่ก็คือตัวผู้อาจจะน้อยกว่าไหมคะหรือว่า
ตัวผู้น้อยกว่าสังเกตดูได้ก็คือตัวที่ดำดำดำเลยตัวผู้
ดำๆนั่นไงนั่นไงตัวนั้น
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสีขาวตัวสีน้ำตาลนั้นตัวเมียอัตราส่วนก็ประมาณสิบ
ปะ ใช่
สิบห้าต่อหนึ่ง
สิบห้าต่อหนึ่งตัวผู้ก็จะไล่ผสมไปเรื่อย
ประมาณ
พี่นนท์แสดงว่าพี่เขาไม่ได้นับเอาไงอะ
ๆเออ
ขอว่างไป
พี่เขาไม่ได้นับใช่ไหมอย่างนี้ถ้าเราเอากลับใส่กระเป๋าไปเลี้ยงที่บ้านพี่เขาจะรู้ไหม
เออ รู้สิ
เอาเหรอ
เวลาที่ คนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลกแบบเนี้ย เข้าไปในฝูงเป็ดในเล้าเป็ดตอนเช้าๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบเข้าไปแล้ว เป็ดตกใจเพราะไม่คุ้นเคยแบบเอ้ยนี่ไม่ใช่เจ้านายเรานี่ ก็อาจจะสูญเสีย
ก็คือเขาจะไม่ไข่เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนปฏิกิริยาของเขาอะเขาจะไม่ไข่เลยใช่
ของร่างกาย ไม่ไข่เลย
ไม่ไข่เลย
อ๋อ
เหมือนเราปวดอึอะแล้วเวลาที่อะไรมันตกใจมากๆบางทีมันก็แบบ
ปุ๊บหายไปเลย
เออหายไปก็มีนะ
พี่บอลอันนี้เรียกว่ากุ้งอะไรครับ
กุ้งก้ามแดง
ก้ามแดงนี่เคฟิตอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน crayfish เนี่ยมีสามร้อยยี่สิบกว่าสายพันธุ์อ่าไอ้ก้ามแดงเนี่ยคือหนึ่งในสามร้อยนั้นจริงๆแล้วก้ามแดงเนี่ยเลี้ยงไม่กินเนื้อ
ชนิดเนี้ยหนีบไม่เจ็บ
ไม่ไม่เจ็บจ้ะ
ไม่เจ็บ
เจ็บ
เอาแล้ว
อันนี้ตัวผู้ก็คือดูได้ง่ายๆ กล้ามโตมีสีแดงข้างๆเวลาจับเราจะจับข้างหลังเขาแบบนี้แล้วก็เอามือสอด
เราจับกล้ามเขาได้ไหม
ได้ระวังแต่อย่าโดนข้างหน้า
ระวังกล้ามนู้น
ใช่
ชึบ
อ่ะพี่โดนจับนะ
อ่ะก็จับกล้ามนู้นปึ๊บ
นั่นแหละ
นี่นี่คือเขาเรียกว่าขึงพืช อ๋อ
เนี่ยไหนตัว
อ่า
ส่วนมากทำก็คือทำเมนูกุ้งทั่วๆ
ตัวผู้จะกำใหญ่
เมนูกุ้ง
ไป
ที่นี่ก็จะก็จะเป็นเอ่อกุ้งเผานึ่งแล้วก็พิซซ่าหน้ากุ้งกำแดง
ครับ
พิซซ่าหน้ากุ้งกำแดงก็
พิซซ่ากุ้งกำแดง
อ่าพิซซ่าหน้ากุ้ง
เฮ้ย
แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นข้าวข้าวหน้ากุ้งกำแดง
เขาคิดยังไงเป็นตัวเป็นชุดเป็นจาน
เป็นเป็นจานเป็นจานหรือเป็นกิโลอย่างไซส์
จะ
ไซส์นี้กิโลพันสาม
กิโลละพันสามเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆกว่าจะมาตรงเนี้ยอายุเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ ใช่ที่บ่อที่เราเห็นบ่อเนี้ยจริงๆแล้วเป็นบ่ออนุบาลที่เนี้ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ก็คือสอนให้เกษตรกรเลี้ยง
อ๋อ ครับ
เลี้ยงเพาะพันธุ์แล้วก็เกษตรกรเลี้ยงมาปุ๊บได้ไซส์นี้มาปุ๊บก็เอามาขายเราเรารับซื้อแล้วมาทำเรื่องของตลาดไอ้ตัวเนี้ยถ้าจะได้ไซส์นี้เลยใช้เวลาปีหนึ่ง
อ๋อ หู
แต่ถ้าเกิดเลี้ยงในบ่อดินหรือบ่อขุดแบบนี้หรือเลี้ยงในนาข้าว
ครับ
เอ่อใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน
โอ
มั้นก็จะลดลดระยะเวลา
ลดมาเป็นครึ่งเลย
ก็ก็ก็นานอยู่นะกว่าจะได้แต่ละตัว
เพราะงั้น เพราะงั้นเนี่ยเท่ากับสมมุติเลี้ยงในนาข้าวเนี่ยเกษตรกรในนาหนึ่งแปลงอย่างแปลงพี่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือมันก็จะมีรายได้สองทาง ปลูกข้าวก็สี่เดือนเหมือนกัน เลี้ยงไอ้นี่ก็สี่เดือน
อืม เขาไม่กินข้าวใช่ไหม
แล้วปล่อยไซส์เล็ก
อ๋อปล่อยไส้เล็ก
ไซส์แค่นิ้วครึ่งไอ้ตัวผู้เนี่ยกล้ามโตมีสีแดงข้างๆแต่ตัวเมียกล้ามเล็กเห็นไหม
อ๋อนี่
ครับ
กล้ามเล็กไม่มีสีแดง
อ๋อในตัวเมีย
อยากรู้ว่าแล้วเวลาตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เวลาที่เรา กินเข้าไปเนื้อเหมือนกัน
กิน แนะนำกินตัวผู้กล้าม
เวลามีไข่มันจะมีตรง
มามามา
ไม่
มันกุ้งอ่ะคือมีมีทุกมีทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวผู้มันจะเยอะกว่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นกุ้งที่ไม่ชอบสารเคมี สารเคมีหมายความว่าทุกชนิดเลย
นิดหน่อยตายเลย
ตายเลยเออสมมติเราทาโลชั่นมาแล้วมือยังเปียกอยู่แล้ว
อืม
ไปจุ่ม
เผลอจับอาหารให้มันโปรยมันกินตาย ฉีดยาฉีดยุงปึ๊บมาแล้วลม
อืม งี้ถ้าเลี้ยงในนาก็ต้องเป็นนาอินทรีย์
ใช่
มันงานเรียบร้อย
เพราะงั้นเราก็เลยเอากุ้งก้ามแดงเนี่ยเป็นใบ cer ไปในตัวว่า
ว่า
ฟาร์มเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีในการดูแล
ไม่ได้ใช้สาร
ตั้งแต่ต้นการผลิตเลย
อืม เราต้องโยนอาหารให้กุ้งมันด้วยไหมฮะ
ไม่ต้อง
เขากิน
ถ้าถ้าถ้าอยู่ในในในนาข้าวนะ
ครับ
ไม่ต้องเลย
อืม
อาหารไม่ต้องออกซิเจนไม่ต้อง ปล่อยเลย
ธรรมชาติเลย
ใช่แล้วก็เวลาที่
เขาจะปีนออกไหมอ่ะ
ใช่ต้องล้อม
เอาต้องล้อม
ต้องล้อมต้องล้อมเปลืองหน่อยก็การสูญเสียหรือว่าการตายน้อยมาก
อืม แล้วเนี่ยนะฮะแบบว่านาแดดเปรี้ยงๆน้ำร้อนๆนี่ตายไหม
ตายตาย ไม่ตาย
เขาทนร้อนด้วย
เขาเรียกว่าได้ทุกภูมิอากาศอ่าทุกสภาพอากาศหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ไม่แนะนำให้เพาะพันธุ์
สภาพ ครับ
อ่าเราจะเพาะพันธุ์ในช่วงหน้าอบอุ่นอย่างไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ จะไม่ค่อยแนะนำให้ให้เอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่ามันปีหนึ่งให้ลูกครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดพวกสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งเนี่ยไอ้พวกนี้กำลังดีเลยก็คือประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณสองถึงสามครั้ง
ครับ อ๋อเมื่อกี้เหมือนแก่
อ่ามันเขาเรียกว่ามันอายุมันสูงเกินไปอ่า
อายุสูงแล้ว อันนั้นเหมาะกับเอาไปต้ม
เอาไปกิน
<laughs> อันนี้คือเป็นไซส์ที่พร้อมจำหน่ายหรือยังครับ
พร้อมจำหน่ายใช่ครับ
คือถ้ามีแบบว่านักท่องเที่ยวลูกค้าอยากจะรับประทานก็คือมาเอาได้เลย
ใช่ ก็เป็นก็คือบ่อนี้
ลูกนี่รอบหนึ่งเยอะไหมฮะ
เอ่อรอบหนึ่งแม่หนึ่งให้ประมาณสามถึงหกร้อยตัว
ยอดมาก
แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องของกฎหมายก็คือเราต้องแจ้งประมงด้วย
ๆอันนี้มันเป็นสัตว์น้ำควบคุม
อ่าสัตว์น้ำควบคุมถูกต้องแล้วก็ห้ามห้ามเอาไปปล่อยในแม่น้ำโดยเด็ดขาด
เอเลี่ยน
อันนั้นผิดกฎหมาย
อ๋อ
เอเลี่ยนพวกนี้เผยแพร่ได้ในเมืองไทยเลยในในสภาวะแวดล้อมบ้านเรา
คือคือแบบขยายพันธุ์ได้เร็วมากเหลือเรื่องเดียวก็คือถ้าเอาสารเคมีไปโปรยให้เขาตายตายเรียบ
นั่นแหละอันนั้นอ่อนแอสุด
ในแม่หนึ่งตัวสมมุติให้ลูกหนึ่งร้อยตัวเนี่ยมันจะมีหัวบ่อกลางบ่อแล้วก็ท้ายบ่อหัวบ่อหมายถึงมันจะโตเร็วกว่าเพื่อนเลยประมาณยี่สิบตัว
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบตัวเนี่ยอันนี้เราจะคัดเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชุดต่อไปไอ้พวกนี้จะแบบเซนส์ดีโตเร็วหากินเก่ง
สมบูรณ์ อ่า
อ่าไอ้ช่วงกลางบ่อเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบตัวถึงหกสิบตัวเอาไปขุน
อ่า
อ่าเป็นกุ้งเนื้อแต่ไอ้ท้ายบ่อเนี่ยสิบตัวสิบห้าตัวเนี่ยเลี้ยงยังไงก็ไม่โตเขาก็เลยเอาไปเพิ่มมูลค่าเอามันไปใส่โหล
ค่ะ
ไปขายตัวละสามสิบบาท
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดูแพะกันค่ะ
ฮะ
ไปดูแพะ
ไปดูแพะ
แพะ
แพะไป อันนี้ก็จะเป็นสำหรับรถให้แพะขี่เล่น
แม่
เดี๋ยวสวัสดีคุณป้าก่อนก็ไปสวัสดีคุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้าเพนเลี้ยงกี่ตัวครับ
เออมีทั้งหมดมีสิบเจ็ดตัวใช่
สิบเจ็ดตัว จำได้ทุกตัวไหม
จำได้แต่
ถ้าถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมตัวไหนกลับไม่กลับ
ได้ได้มันจะมันจะไม่ไปรวมกับเขา มันจะรวมกลุ่มมันอยู่
อ๋อมันจะฝูงใครฝูงมัน
ใช่ มันไม่แตกฝูงมันใช่
อันนี้เป็นแพะอะไรเอ่ยแพะนมแพะเนื้อแพะ
แพะแพะเนื้อ
แพะท้องกี่เดือนครับ
เออห้าเดือน
ห้าเดือนโอ้โหแล้วคอกนึงกี่ตัวครับ
อันนี้
แม่หนึ่งสองตัว
อ๋อสอง
อันนี้ประมาณกี่เดือนนะคะตัวเท่านี้
อันนี้สามเดือน
เจ้าตัวนี้ตัวใหญ่คือพ่อพันธุ์ป่ะคะ
คือพ่อพันธุ์
เพราะพันธุ์นี้ไม่ต้องมีเยอะ
ใช่ตัวเดียว ถ้ามีหลายตัวมันวิ่งฟิตกัน
โอ้โหดู
อุ้ยอุ้ย
มันมีมันมีมันมีรุ่นอยู่สามตัว มันก็จะมันก็จะจะทับนี่แหละพอดีตัวนี้ไม่ยอม
ไม่ยอม
เราก็เราต้องกักไว้ไม่งั้นมันชนกันฟิตกัน
อ๋ออันนี้เป็นโอ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ่งน้ำไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ เพราะว่าสมัยนี้เขาไม่กินแล้วน้ำหลังคา
มันสกปรกเนาะ
อ๋อ
ใช่เขากินน้ำแพ็คน้ำ
อืม
น้ำกดตู้
น้ำหลังคาก็คือน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
จำได้ไหมครับสมัยก่อนใบกี่บาท
เออตอนนั้นเขาขายสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบ
แค่นี้นะ
ใช่
สองห้าสิบ
สองร้อย
เฮ้ยตอนนั้นก็ถือว่าแพงนะเขากินใบกระถินเหรอครับเขากินอะไรมั่งครับ
ใบกระถินกินกระถินถ้ายิ่งกล้วยเห็นไม่ได้เลยกล้วยอ่ะ
คือลูกกล้วยใช่ไหมผลกล้วย
ใช่กล้วยสุก
อย่างนี้เขาขายกันเป็นกิโลเหรอครับป้า
เป็นกิโลค่ะ
กิโลละเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบตอนนี้
หนูขออันนึงได้ไหม
กิโลละเก้าสิบบาทแล้วตัวหนึ่งกิโลครับที่ขายได้
ตัวหนึ่งก็ สามสิบกว่าโล
แบ
สามสิบกิโล
ใช่ แต่ตอนนี้มันลงมันรุ่นนั้นมันจะร้อยยี่สิบ
ว้าร้อยยี่สิบ
ตอนนี้มันลง
มันมีชื่อสายพันธุ์แพะไหมฮะ
อันนี้เลือดร้อย
เลือดร้อย
ใช่
ครับ
มีอยู่ห้าสิบตัวตั้งชื่อหมดเลยแล้วพอเราเรียกชื่อผิดมันจะไม่ออกมาเลย
อ๋อเหมือนอื้อก็ไม่ได้เรียกฉัน
ใช่ไม่เรียก
ไซส์ที่ขายได้สามสิบโลเนี่ยประมาณไหนฮะ
ไซส์ประมาณนี้
ประมาณนี้
ใช่
ตัวตัวนี้นะ
แล้วเราเราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนครับ
แล้วมันแล้วแต่เราอะถ้าเราเลี้ยงมันสมบูรณ์มันก็จะโตไว
อย่างสามสิบโลก็คือทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยไหมคะ
ตัวผู้
ตัวผู้อย่างเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงสามสิบโลเราก็เลี้ยงประมาณเจ็ดเดือนครึ่งปีประมาณนี้
ใช่แล้วก็จะได้ราคาอีกหน่อย
วิตามินแคลเซียมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนี้เหรอ
ครับ
เกลือแร่
เกลือแร่
ใช่
อ๋อ
ไวเรีย
ไวเลียนี่เลียจนดูดิ
ใช่
นี่รอยเขาเลียใช่ไหมฮะ
ใช่
บุ๋มไปเลยทุกคน ขอบคุณป้ามากๆนะครับสำหรับความรู้ในวันนี้ครับผม
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวผมแวะมาหา
ค่ะ
อะไร
ถึงแล้วค่ะบ้านไทยหลบโจร
ถึงแล้ว บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลบหลบ
หลบโจรนี่อยู่ติดกับแม่น้ำเลยแม่แม่น้ำอะไรนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเขาเรียกจริงๆเป็นคลอง
คลอง
คลองคลองบางขาม
คลองบางขาม
ของบ้าน
อ่าคลองบางขามแต่ว่าถ้าเกิดไป
โอ้โหชื่อแบบ
search ดูมันก็จะเป็นแม่น้ำแหละแต่จริงๆแล้วเอ่อคลองเนี่ยมันจะมีสองลักษณะสองประเภท
ครับ
ตื่นเต้นเลยละลูก ไง ก็คือคลองมีสองลักษณะคลองขุดกับคลองธรรมชาติบางขามเนี่ยเป็นคลองธรรมชาติก็คือ
ครับ อ๋อ
เอ่อถ้าเป็นแม่น้ำได้เนี่ยต้องยาวยี่สิบห้ากิโลเมตรขึ้นไป
ถึงจะเรียกว่าแม่น้ำ
แต่บางขามเนี่ยยาวแค่ยี่สิบ
ห้ากิโลเมตร เฮ้ยความรู้ใหม่
ยี่สิบอะไรครับ
ยี่สิบกิโล
อ๋อยี่สิบกิโลสร้างเมื่อเลขอะไรอ่ะสิบหกเหรอ
อ่าก็เลยเป็น มันเป็นข้างขึ้น
อ๋อภาษาข้างขึ้นเป็นอย่างนี้เหรอข้างขึ้นอย่างนี้สิบหกมะปีมะแม่พศสองสี่เก้าแปด
โอเคอันนี้ก็จะเป็นรอยกระสุนปืนแน่ตรงตรงปลาย
อ๋อรอยเล็กๆเนี่ยนะ
อ่ารอยเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดูจากวิถีกระสุนเนี่ยเขายิงมาจากทางนู้นนะ
ยิงมาจากหลังบ้าน
แล้วก็เฉียงอย่างนี้เข้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับไหนแล้วก็มาเห็นรอยอันนี้รูออก
อ๋อขาออก
เนี่ยขาออกมันรู
เนี่ยที่เขาดูวิถีกระสุนกัน
ออกบ้านเนี้ยเอาประวัติก่อนก็คือเคยโดนปล้นมาห้าครั้ง
โอ้
อืม
ห้าครั้งนี่คือเป็นครั้งที่ชาวบ้านจำได้มีการยิงหรือต่อสู้กันเกิดขึ้นแต่พวกลักเล็กขโมยน้อยหรือแบบมาคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนั้นพวกนั้นไม่นับสี่รอบสี่รอบเนี่ยโจรแจ้งก่อน
อืม
โจรแจ้งก่อน
แจ้งก่อนว่าจะเข้า
พอเวลาโจรจะปล้นเมื่อก่อนเขามาปักป้าย
ใช่
เขาบอกว่าคืนนี้จะปล้นบ้านนี้นะเขามาบอกเลย
เดี๋ยวเข้าบ้านนี้
แล้วทีนี้เจ้าของบ้านทำยังไงก็ต้อง
เจ้าของบ้านก็ทำหน้าที่เก็บของ หลบ
ลูกเด็กเล็กแดงพวกผู้หญิงไปนอนทุ่ง
แต่ว่ารอบล่าสุดคือปีสองพันสิบสี่เนี่ยรอบนั้นเขาเรียกพฤติกรรมโจรเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือไม่มีการแจ้งมาก่อนมาถึงปุ๊บยิงเลย
เซอร์ไพรส์
ก็คือ
อ๋อ
รอยกระสุนก็รอยกระสุน
เปิดมาก่อนเลย
มาถึงเปิดก่อนเลย
อืม
คาบินเนี่ยจะเป็นปืนที่ทรงอานุภาพสูงสุดและในยุคนั้น
ปืนกลเลยใช่ไหมคาบินเนี่ย
ปืนกลยิงเร็ว
อืม
ยิงเร็วที่ยิงต่อเนื่องได้
ครับ
ค่ะ
แต่ เอ็ม วัน เนี่ยยิงได้ทีละนัด
อ๋อเอ้ยอันนี้ยิงได้หลาย
อ๋อ
แต่ไอ้
นัดแบบทีเดียว
ไอ้เอ็ม ทู เนี่ยคือมาทีนึงเป็นสิบสิบนัดเลย
ปัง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 อย่างนี้ได้เลย
ที่มันเป็นโพงๆ
โอ้แสดงว่าสมัยนั้นเขาหามาได้ก็ถือว่าเก่งเนาะโจรเนี่ย
โจรคือ ทุกยุคเลยโจรเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอาวุธสูงกว่าตำรวจ
อ่า
อ่า
อ่าทุกยุคทุก
ใช่ใช่
แน่นอน
ยุคทุกยุคออกมาประมาณยี่สิบกว่าคน
ครับ
อาวุธครบมือทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
อ่า ลูกน้องก็โดนยิงโดนยิงขาทุกวันนี้กระสุนก็ยังอยู่ในขาอยู่วิวัฒนาการในการแพทย์สมัยนั้นน่ะถ้าจะผ่าคือผ่าสด
อืม อือหือ
คือ
ก็เจ็บเนาะ
อ่ะหมอบอกว่าคือจะเอาไว้ก็ได้ไม่อันตราย
อ่า
หรือจะยอมเจ็บผ่าออกก็เลือกเอา ไม่ได้ขึ้นมาจากหน้าผา
นี่รูปเนี่ยแบบพอเวลาเข้ามานึกถึงบรรยากาศบ้านเก่าๆของผมเหมือนกันนะ
อ่า
โต๊ะเนี่ยของพ่อผมก็วางอย่างนี้นะคือมีกระจกแล้วก็มีรูปสอดแล้วบางครั้งมี
ใช่ รถ
แบงก์เก่าๆ
เป็นแบงค์แดงๆสังเกตสมัยก่อนคิดถึงสภาพไม่มีนะไม่มีเขาเรียกไม่มีไฟฟ้า
อ่าแบงก์เก่าๆอ่า
ต้องเป็นแบบนี้เลย
ก็คือต้องเปิด
เปิดอย่างเงี้ยนอน
อันเนี้ย ได้เปิดกลางคืน ปิดข้างบน
อ๋อให้ลงมาข้างล่าง
แล้วมีมีมุงไหมคะไม่มีไม่เราก็มีมุงวาง
ให้ลงมา ไม่ไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีสมัยนั้นไม่มีมุ้งไม่มียุง
ไม่มี
อ๋อ
ข้างล่างเนี่ยคือเปิดไว้กันคนปีนเข้ามา
อ๋อ
เพราะมันจะมีลูกกรงรอบเลยเห็นไหม
เนี่ย
แล้วลูกกรงนี้ไม่ใช่เหล็กนะทองเหลืองอ่า
โจรจะมากี่ทุ่มอะฮะ
ประมาณทุ่มครึ่ง
แล้ว
ที่เข้ารอบ
มาแต่หัววันเลย
ใช่ อันนี้เป็นหลุมหลอก
อ่านี่หลุมหลอก
อ่า หลุมหลอกหมายถึงเปิดไปปุ๊บมันก็จะลงไปแค่ข้างล่าง เท้าตัวเอง เป็นบันไดลงไปแค่ข้างล่างเฉยๆได้ได้
อ๋อ ข้างล่างเปิดขึ้นมาได้ไหมฮะ ที่เราสังเกตได้คือ มันมีรู
มันมีรู
อ่านี่คือหลุมจริง
หลุมจริงจะมีกองยักษ์ได้
อ๋อ
อ๋อแล้วอันนี้โจรเขาเขารู้ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อโจรจะไม่รู้
ใช่ครับไม่รู้ทีนี้ลงไปเราก็จะเลือกได้สองทางก็คือมันมีประตูออก ออกหนีออกนอกบ้านไปเลย
นู่นลงมา
ก็ได้หรือจะอยู่เงียบๆอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อนี่ไง ข้างล่างพอลงมาใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนแบบมีช่องอากาศถ่ายเทนะ
รับพี่ด้วย
ใช่
รับพี่ด้วย
อากาศจะไม่อึดอัดนะในนั้นอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันมีแบบเป็นเหล็กอีกชั้นหนึ่งรูดปิด นี่นี่เป็นประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับลูกปิด เอาละครับแล้วก็กิจกรรมช่วง ท้ายๆวันท้ายเย็นท้ายวันของวันนี้นะครับก็เป็นการ ล่องแพนะครับโอ้โห
ขึ้นเรือขึ้นแพมันต้องก้าวเลยนะไปท่อมันหนี
มันต้องก้าวเลย
ต้องเลยครับไงก็ต้องข้ามข้ามไปเลยครับ
อ๋อก้าวพอดี
ไปท่อเดี๋ยวขาทางล่วงน้ำ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากทุกคนเนี่ยขึ้นเรือ
บางคน ถ้ายึกยักยึกยักอะนะ
ก็ไงก็เข้าไปหาเรือได้
เรียบร้อย เราก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราเป็นการลงแพครั้งแรกนะครับแต่คนที่ตื่นเต้นกว่าคือลุงลุงก็เพิ่งขับครั้งแรกเหมือนกัน เฮ้ยมันชิลนะ
ชิล
คือมันไม่ได้ดูน่ากลัวแบบโค้งปึ้มปึ้มปึ้ม
มันยังขยับได้ยังเดินเล่นได้
ไม่ได้เหมือนล่องแก่งอะ
เรื่อยๆ โหนั้นเขา
อย่างเงี้ยมาดินเนอร์นะ
ไม่อันนั้นน้ำเขาไม่นิ่งนะล่องแก่งน้ำเขาไหลเชี่ยวอันนี้เขาน้ำนิ่งเขาก็บอกอยู่
ยกแก้ว ใช่เฮ้ยยุงยุง
ต้องการแขนป่ะ
เออตายซะ
กลางอ่ะ เดี๋ยวตก
อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับเพราะว่าลมมันเย็น ชิวๆเป็นไง
อันนี้คือบรรยากาศหลังฝนตก
ใช่เออ
แต่ตกไม่หนักนะ
เฮ้ยจริงๆหลังฝนตกมันก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะเย็นๆ
เย็นสบาย
เพราะถ้าแบบเปรียงๆอบๆแบบเมื่อกี้นะโอ้โห
เนี่ยถ้าเกิดเราลงน้ำนะอุ่นเลย
อุ่นเลยใช่ไหมฮะ
แต่ว่าแนะนำว่าถ้าลงแล้วห้ามขึ้น
โอ้โห ทำไมฮะหนาว
ทำไมคะ เดี๋ยวให้ดูนะตอนน้ำท่วมอ่ะโหตรงเนี้ยเป็น
รอยน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ปีห้าสี่อ่ะ
นู่นขอบสะพานเลย
ข้อสะพาน
สูงมาก
ขอบสะพานบนเลย
คือชาวบ้านก็ไปกางเต็นท์กันอยู่บนสะพาน
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องตี
แล้วรถลาไปจอดไหนกันคะ
ก็อยู่บนสะพาน
เนี่ยบนสะพานนี่แหละมีบนสะพานบ้างบนถนนบ้าง
จุดนี้จะเป็นไฮไลท์ที่พี่บอลบอกนะครับแต่คือวันนี้ฟ้ามันจะปิดๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกแต่ถามว่าอากาศดีไหมอากาศดีแต่ถ้าเรามาช่วงที่แบบฟ้าเปิดแดดจะอาจร้อนหน่อยแต่จะสวยคือ
จะสวยมาก
พระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์จะทางนี้ตกทางนี้แล้วมันจะสะท้อนอย่างเงี้ยมันเป็นพระอาทิตย์สองดวงถ้าสมมุติว่าจะมาเที่ยวที่นี่ search อะไรดีครับ
บ้านสวนขวัญก็ได้ครับ
บ้านสวนขวัญนะครับ
จังหวัดลพบุรี
ตำบลมหาสอน
ตำบลมหาสอน
อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้ คือใครอยากจะมาพักก็มีโฮมสเตย์ ของกินมีครบทุกอย่าง
อย่า
เที่ยวได้ทุกฤดู
นึกไปดู
โอ้โหแล้ว
พี่พี่เลยเจ็บขา
ก้อยมานี่ ก้อย
เป็นอะไรอยู่
เจ็บ
ก้อยทำไมทำอย่างนั้น
แล้วผ้ามันปิดตาอยู่อะมองไม่เห็น
กลัว
เจ็บขาเลย
ฮะ
โอ้
รู้ไหมพี่นนท์จับแขนพี่ก้อยทำไม
เจ็บขาเลย กลัวว่าจะไม่เปียกแล้วอะ
โอเคโอเค แหม
ก็แบบ
เป็น
เออ
กลัวก็
ประจำเดือน
อยากเล่นน้ำก็บอกดิ
ที่เกียจสระผมไอ้เล่าเลย
มันเป็นข้ออ้างของผู้หญิงเลยจริง กลัว
เฮ้ย
เต็มที่แล้ว
ลืมถอดเส้นนี้
ไม่ว่าพี่โดนทัก ทักไม่ออกแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยแสงออกแล้วแดด เชือกหลุดเชือกหลุด เชือกหลุดเชือกหลุดอีกนิด
เชือกร้อน อย่าอย่า
เดี๋ยวจะเจ้า
เหนื่อยเหนื่อย
โถ เอ้ยอย่างนี้ดีนะครับ safety เป็น safety เมื่อกี้น้องก้อยก็ลงไปครับเชือกหลุดตอนผูกกับห่วงยางไว้ โอ้
เอาไป
จะลงก็ลง จริงๆถ้าพี่ก้อยเปียกพี่ก้อยก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นพี่เกียจสระผม
ฮะ ก็ไม่ได้ให้หัวเปียกไง
ไม่เอา
ทำไม
พี่เกียจอาบน้ำ
เฮ้ย
ไปอาบน้ำที่สิงห์บุรี
โอ้
ชิวๆสบาย
โอ้โห
เหมือนตุ๊กแกเลย
สบายมาก ก้อยเอากรรไกรมาสิ
ตายเลยพี่
หมดรอบครับแหมจริงๆไม่อยากจะให้หมดเลยนะครับรู้สึกเพลินมากๆบรรยากาศดีเฮ้ยเฮ้ยรอพี่ด้วย โหมันไม่ช่วยคนแก่เลย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ไป ครับ
โอ้เดี๋ยวฮึบ อันนี้คือเราก็แบบว่าไปแบบว่า ชิวๆอันนี้ก็เกือบชั่วโมงนะครับ นี่ดึงดึงอ่าดูดูดูเดี๋ยวมารับ ตากล้องนะครับ
อย่าเพิ่งนะ
ค่อยๆรับกล้องนะครับ footage อยู่ในนี้ทั้งหมดโทรศัพท์สามสี่เครื่องเอามาให้หมด เสียวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆน้อง พอขึ้นมาพอดีมองเห็นลูกจันทร์ มีใครรู้จักลูกจันทร์ไหม คนที่รู้จักลูกจันทร์เนี่ยน่าจะต้องอายุเท่าไหร่ครับ <laughs> พี่บอล
โอ้โห น่าจะต้องมีสี่สิบห้า
นะมันจะหวานหวานหอมหอม ลูกจันทร์ อร่อย
ฝาด
ฝาดคือยังไม่ได้งอมอะไรมากมันมันจะขืนๆอย่างเงี้ย มันงอมหรือว่าถ้าฤดูไหนที่มันได้มันจะหวานกว่านี้ หลังจากเราท่องเที่ยวเสร็จขึ้นมาปั๊บมันเราสามารถที่จะมาพักตรงนี้ได้ราคาบอกเลยว่าย่อมเยามากๆ
สำหรับใครที่อยากจะมาพักอย่างเดียวนะอาจจะแบบว่าไม่อยากจะทำกิจกรรมมาพักผ่อนฮิวใจ อ่ะราคาเท่าไหร่คะ
อือฮึ ตอนนี้ก็ยังเป็นคนละสามร้อยบาทพร้อมอาหารเช้า
คนละ
อ๋อ
คนละสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ถูกมาก
อย่างห้องที่เราเห็นตรงนี้ก็อยู่ได้ประมาณสี่คน
อ๋อแต่ก็จะมีเรทราคาประเภทที่แบบว่าพร้อมกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับ
อ่าเป็นพร้อมกิจกรรมด้วยใช่ครับตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเริ่มต้นที่สองคนก่อนสองคนก็คนละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ ครับผม
แต่ว่าจะรวมอ่าที่พักหนึ่งคืนริมน้ำแบบนี้เลยแล้วก็เอ่ออาหารสามมื้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมทั้งทางบกทางน้ำ
จริงๆค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่ามีผู้นำชุมชนอะเอาเรียกเหมือนเป็นไกด์อะมามาคอยดูแลเราใช่
ครับอย่างนี้ดีคือเหมือนเป็นคนนำเที่ยว
แล้วก็ถ้าเป็นกิจกรรมฟาร์มก็จะเป็นเอ่อ paint ผ้า เพ้นผ้าด้วยสีจากดินมหาสอน
อ่า
อืม
อ่าเอาดินมาทำเป็นสี
อืม
สมมติหนูมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงหนูจะเลิกทำกิจกรรมได้กี่อย่างในแพ็กเกจนี้
จ้ะ ทำกิจกรรมฟาร์มกิจกรรมฟาร์มได้สามอย่างนางอีแตนก็ มีเลือกได้สามจุดเหมือนกันจะไปดูไก่ชนก็ได้ จะไปเกี่ยวข้าวกับชาวนาก็ได้แต่ว่าพวกกิจกรรมเกี่ยวข้าวดำนาเนี่ยต้องเป็นตามฤดูกาลไปอยู่กับชาวนาเลยกับตัว
อืม
อ๋อ
จริงๆเลย
ก็คือได้ลงพื้นที่จริงๆได้เท้าเลอะกันแน่นอนไม่ต้องกลัว
ได้เลยได้แช่ได้ลงไปที่จริง แล้วก็กิจกรรมลุ่มน้ำลุ่มน้ำก็เลือกได้สองแบบล่องแพก็ได้หรือว่าจะไปนั่งเรือกับชาวประมงแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการหาปลาแบบ
อย่างแรกเลยนะครับขอขอบคุณนะครับผมโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีห้านะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อให้พวกเรานะครับมี กำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมการเที่ยวชุมชนไม่ได้แบบเรื่องมากไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แพงอย่างที่คิด
อ่ะ ใช่ ดูแลใกล้ชิดด้วย
ดูแลดั่งญาติมิตร
อ่ะดั่งญาติมิตร
แต่คิดตังค์นะครับ
เอาคิดสิ ของซื้อของค่ะ
<laughs> เอาเหรอ โอเคขอบคุณมาก
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย